สวัสดีครับคลิปนี้เราจะคุยกับใหญ่ชินบัญชร เจ้าของพระสมเด็จ เกือบสองล้านองค์ และก็บล็อกสมเด็จอีกเป็นพันบล็อก นอกจากนี้แล้วใหญ่ชินบัญชรยังสะสมพระ อื่นๆที่พันธมิตรที่พรรคพวกส่งมาให้ดู หรือส่งมาให้ไม่น้อยก็คือพระกริ่งปวเรศ พี่ใหญ่ครับนอกจากเล่นสมเด็จแล้วเล่นมันทุกหน้าเลยเหรอ
คือเราดูอย่างสมมติกิ่งเนี่ย <coughs> เราไม่มีความรู้หรอกนะจริง
ไม่มีความรู้ยอมรับ
เราไม่มีความรู้หรอกเรายอมรับเลย ชื่อเราก็เรียกไม่ถูก
อ่า
เราได้พันธมิตรที่ดีช่วยเผยแพร่หน่อยได้ไหม
อ่า
ได้อ่าทำยังไงดีเราก็เลยซื้อมาเป็นของเราก่อนเลย
อ่า
ซื้อมาศึกษาก่อนเลย
อ่า
ก็เต็มเลย คือเราตอนแรกเราซื้อแบบไม่รู้ชื่อ
อ่า
พอเราซื้อได้ประมาณสักเกือบปี
อ่า
เราก็มานั่งดูนั่งส่งอ๋อเขาเรียกกิ่งนี้นะแล้วก็หาข้อมูลอ่าแต่จะให้เรามาเล่าเราเล่าไม่ได้เพราะว่าเราเพิ่งจะเก็บ
อ่า อ่า
คือเราเริ่มศึกษาหนึ่งความสวยความแปลกแล้วก็ศิลป์
ครับครับผม ครับ
นะครับแล้วก็คือเป็นเอกลักษณ์คือกริ่งปวเรศเนี่ยประวัติมันค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ
อ่า
แล้วการเล่นห่าเนี่ยคือเล่นกลุ่มใหญ่ก็เล่นกลุ่มน้อยก็เล่นนะ
อ่า
หลักๆก็คือเราดูแล้วเฮ้ยมันเปียกทองคำแท้นี่ว่า นะเมื่อมันเราเห็นตรงนี้แล้วเราก็ถึงเล่น แต่ถ้าแบบว่าดำๆเราไม่เล่นเพราะว่าหนึ่งมันไม่มีอะไรให้เราดูเลยมันมองไม่มีค่าสำหรับเราว่าเฮ้ยไอ้ห่าถ้ามันเป็นเปียกทองเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมันเป็นทองคำเว้ย
อ๋อ อ่า อ่า
นั่นคือสิ่งที่เราต้องการ
อ่า
นะไม่ใช่ว่ามาดำเมี่ยงเลยมาขาวจั่วเลย
อ่า
คือเหมือนว่ามันธรรมดาไป
อ่า
เราเล่นแบบที่ไม่ธรรมดาได้ไหมอ่าฉีกออกไปเลย
อ่า อ่า
อ่าเราก็เลยได้พันธมิตรที่ดีแล้วก็ส่งมาให้เราเราก็เลยว่าอ่ะเป็นการเผยแพร่ไปเลยว่าเอ้ยเนี่ยกริ่งปวเรศเนี่ยอ่าไม่จำเป็นตั้งราคาสูงลิบลับไม่ต้องนะครับชาวหาก็ไม่ต้องแรงเขาเล่นกันเป็นล้าน
อ่า อ่า อ่า
อ่ะถามว่ากี่ล้านเราไม่รู้นะครับแต่ด้วยว่าอ่าเราอยากจะเผยแพร่อ่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว มีก็โชว์เลย
อ่า
อ่าแล้วเรารู้ว่าเทปเนี้ยเอ้ยอยากจะโชว์ความสวยความงามมั่งอ่า
อ่าอ่ามีสีสันหน่อย
อ่าไอเทปอื่นอาจจะมาตึงเครียดมั่งอะไรมั่งนะ
อ่า
มีลูกบูลูกบุญเยอะแยะมากมาย
อ่า
อ่ะลดกาดลงนิดหนึ่งเอามานิ่มๆมั้งนะอ่า
อ่า
เอาเป็นแบบคล้ายๆเป็นเรื่องผู้หญิงได้ไหมอะไรประมาณนี้นะความสวยความงามไงนะ
เฮ้ยพี่พี่ใหญ่ แน่นอน
มีเยอะ
มีเยอะโดนสวด
แน่นอนที่นั่นที่นี่แน่นอน ถามว่าไอ้ตรงเนี้ยเราไม่ต้องไปยุ่งเขาเลยเขาจะสวดปล่อยเข้าไปนะเขามีหน้าที่สวดปล่อยสวดผมเชื่อนะคนที่มาเช่าเราเนี่ยไม่ใช่คนสวด
อ่า อ่า อ่า
เป็นคนซื้อ
เออ
อ่าไอ้คนสวดมันไม่ซื้อ
เรา
<laughs> ง่ายๆคิดง่ายๆอ่าเพราะว่าไอ้พวกนี้มันเป็นแค่กลุ่มน้อยนะหรือง่ายๆเรียกว่าไอ้คนกลุ่มน้อยตามตามไอ้ใต้ต้นไม้ง่ายๆดีนะเออไม่จะไปบอกตะเข็บเดี๋ยวมันมองไม่ดีอ่ะใต้ต้นไม้แล้วกัน
<laughs> เราอย่าไปใส่ใจกับไอ้คนสวด อ่า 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 อ่าอ่า
นะเพราะว่าไอ้พวกนี้คือหนึ่งไม่ค่อยเปิดใจมีมากไม่ได้นะแต่มันโอ้ยมันนี่มีองค์เดียวเลี่ยมทองฝังเพชรผมก็เลี่ยมทองฝังเพชรได้
อ่า มีมากตีเก๊ อ่า
ไม่กี่ตังค์หรอกเต็มที่อ่ะผมให้เต็มที่ไม่เกินล้านอ่ะ
อ่า อ่าเรียม
ผมก็เลี่ยมได้
อ่า
เลี่ยมสิบบาทก็เลี่ยมได้
อ่า
ทำไมจะเลี่ยมไม่ได้อะแล้วบอกแท้เอ้าแท้ไง
อ่า อ่า
อ่ะคุณก็แท้ของคุณผมก็แท้ของคุณคุณตีเก้ผมผมก็ตีเก้คุณ
คือพระเนี่ยเรื่องพระทั้งหมดในประเทศไทยเนี่ย องค์เดียวกันมองไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนครับ
เหมือนกับผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเดินมาปุ๊บเนี่ย
อืม
สวยไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนครับ ถ้าคิดเหมือนกันก็คงจะมีเมียผัวคนเดียวกันหมดแล้วล่ะครับทั้งประเทศ
<laughs> เออ เออถ้าคิดเหมือนกันเออมีเมียมีผัวก็
ง่ายๆ อ่าเพราะว่าทุกคนต้องเห็นต่างนะไอการเห็นต่างเนี่ยมันจะไปแบบในรูปแบบต่างๆจะไม่แบบทางเดียวกันหมด
เออ เออ เออ
มันจะแบบเอ้ยไอ้นี่เป็นอย่างนั้นไอ้นี่เป็นอย่างนี้นะมันเป็น
เออ โค้ด
ก็เหมือนกันเราเราวิพากษ์วิจารณ์คนคนหนึ่งอ่ะ
อ่า
มีกันกันสามคนเนี่ยแล้วผู้หญิงเดินมาปุ๊บไอ้ไอ้นั่นเป็นอย่างนี้ดูหูเป็นอย่างนั้นห่างกันเป็นอย่างนี้อ่ะก็ว่ากันไป
เออ อ่า อ่า อ่า
มันคือเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ไง
คือพอเกิดอย่างนี้ปุ๊บกลุ่มที่เหมือนกันถึงมารวมตัวกัน
ใช่ณตอน
ความเห็นที่อ่ะ
ณตอนนี้ก็มารวมกันถือว่าเอ้ยเร็วๆนี้ก็มีข่าวดีเรื่อยๆ
อ่า
ก็เป็นเรื่องดีนะ
อ่า
ที่ว่าเราจะได้อ่าเป็นพันธมิตรแล้วก็คือเป็นร่วมกลุ่มร่วมก้อนที่ว่ามองมีมาตรฐาน
อ่า
ให้มันดูดีแล้วก็มีศักยภาพ
อ่า
ไม่ใช่ว่าจะโจมตีกลุ่มนั้นก้อนนี้
อ่า
อ่ะอย่างนั้นเราไม่มีแน่นอน
พี่อ่าพี่พี่ใหญ่ไม่ไม่โจมตีใครแน่นอน
ไม่หรอกของเรานี่คือเราขอเดินสายกลางดีกว่าไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับใคร
เออ
นะ
ใครจะเล่นพระอะไรยังไงคือคือเขาเล่นพระด้วยความทุกคนในโลกนี้เล่นพระด้วยความสุข
ใช่ ใช่
ส่องพระด้วยความสุข
ได้แล้ว
แต่มันมันจะเกิดเป็น
คนมันจะมาหาผมเนี่ยเขาจะบอกมีพุทธคุณไหมเขาบอกว่าผมมันมีพุทธคุณแน่นอน
อ่า เออจับพลังได้
อ่า อ่าแต่ว่าถ้าคุณจะเอาพุทธคุณมามาที่ผมมาจบแน่นอนนะพุทธพาณิชย์ต้องไปทางนู้น
อ่า พุทธพาณิชย์คุณไปไปตามที่คุณเชื่อเลย
อ่า อ่าไปเลยครับเพราะว่าหนึ่งคุณได้คุณได้พระแท้แน่นอนแต่แท้ยังไงผมไม่รู้นะ
อ๋อ คือการไปเช่าบูชาพระทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่ความเชื่อทั้งสิ้นอยู่บนพื้นฐานความเชื่อ
ใช่ แรงศรัทธาไงหนึ่งเขาเชื่อคนคนนี้ไหม
เออ
ถ้าเชื่อผมก็มาเช่าผมเชื่อเซียนคนนั้นในกรในขอในงอก็เช่าคนนั้น
เออ
มันจะจบง่ายและไม่มีเรื่องทะเลาะกันเลยนะแต่เมื่อไรที่คุณเช่าไปแล้วเมื่อสิบปียี่สิบปีกลับมาปุ๊บคุณจะโอดโอยกันมาแถว
เออ เออ
แต่ของเราไม่มีครับไม่มีใครโอดโอยครับมีแต่บอกว่า
เออ ครับ
พูดง่ายถ้าเป็นภาษาพวกอ่าอ่าขายพวกออนไลน์หรืออะไรเออซื้อซ้ำ
เออซื้อซ้ำซื้อแล้วซื้ออีก
อ่า ของเรานี่อย่างนี้นะ
เออ
ไม่ใช่ว่าเฮ้ยโปรโมทเพื่อขายของเฮ้ยเราไม่ได้โปรโมทขายของนะและการที่เราขายผิดไหมไม่ผิดเขาขายกันทั้งประเทศ <laughs> ง่าย
คือโปรโมทเพื่อขายของก็โปรโมทได้อยู่แล้ว
ๆใช่มันไม่ไม่ผิดอะไร
คนอื่น เออ
นะไอเราบางคนถามคุณคุณคุณขายผ้าเนี่ยคุณมีใบประกอบการไหมผมโดนไปแล้วนะ
เออเออ
ผมบอกผมไม่มีใบประกอบการอะไรนะ
เฮ้ย
เพราะเรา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 ยื่นเป็นสมาคมเป็นศูนย์พระ
อ่า
โดยที่ว่ารอระเบียบ
อ่า
ให้กลับมาเมื่อมันไม่มีใบมาแล้วเราจะไปมีใบประกอบการได้ไงเพราะเราเรายื่นไง
อ่า เฮ้ยเฮ้ย ขายพระต้องมีใบประกอบการเหรอ
มีมันต้องมีเปิดห้างร้านยังต้องมีเลยเพราะมีต้องมีใบเรื่องการเสียภาษีแต่ของเราเนี่ยเราเปิดศูนย์เนี่ยและเรายื่นไปเป็นสมาคม
อ่า อ่า สมาคม
นะครับขอจดเป็นสมาคม
อ่า
เราอะชัดเจนแล้วแต่ด้วยว่าเอกสารมันยังมาไม่ถึงเรา
อ่า ระหว่างรอ
อ่ะมันก็ไม่มีใบแล้วคุณจะมาเอาผิดผมยังไงอะหลักฐานเรามีแล้วว่าเราเรายื่นจริงมีตัวแบบฟอร์มเดิม
อ่า อ่า
ว่ามีจริง
เฮ้ยมีคนเล่นงานพี่อีกเหรอ
พี่เลนเยอะคนนะคือหนึ่งสกัดดาวรุ่งอ่าประมาณนั้นเขาเรียกเขาพูดง่ายมารไม่มีบารมีไม่เกิด
อ่าสกัดเอาลูก ตอนนี้ใหญ่ใหญ่ชินบัญชรใหญ่จริงเหรอใหญ่สมชื่อเหรอ
โคตร โอ้ตอนนี้คือว่าเขาดูกันจาก YouTube นะโอ้แรงมากแล้วก็คือว่าโทรมาจากต่างประเทศก็มีนะ
อ่า อ่า
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวให้เปิดสายการบินเดี๋ยวจะบินตรงมาหาผมอันนี้อันนี้ยินดีนะที่ว่าท่านที่ทักมาจากอ่า
ฮะ ถ้าฮาวมะ
ไม่แน่ใจว่าไต้หวันหรือเปล่านะอ่าถ้าพูดผิดก็ขออภัยอ่าบอกว่าจะเดินทางมา
อ่า อ่า
อ่าเร็วๆนี้ก็ผมก็ภาวนาว่าเออผมอยากให้ท่านมาดูก่อนอย่าเพิ่งซื้อนะอย่าเพิ่งหอบเงินมามาดูก่อน
อ่า เอ๊ะ อ่า
เพราะผมเข้าใจว่าท่านหอบเงินเข้าประเทศแน่นอน
อ่า
นะแต่ว่าเราอยากให้มาเที่ยวชมมาดูกันว่าเฮ้ยพระเนี่ยมีอยู่จริงไหมอายุการเช็คเนี่ยเช็คแบบไหนถึงจะแท้แท้แบบไหน
อ่า ทีนี้เช็คได้ทุกแบบ
อ่าที่นี่มาเลยมีทุกรูปแบบนะครับพระที่นี่มีคืออ่าบอกเลยว่าที่นี่มีตอนนี้นะก็เกือบเกือบแสนนะที่เนี่ย
แสนองค์
เกือบแสนองค์
สมเด็จดำนี่ก็
อ่าก็เยอะนะอ่ากำลังแรงกำลังแรงมีในตู้มีนะครับมีนะครับแล้วก็เมื่อเช้าก็ได้ถ่ายทำไปบางส่วนนะครับแล้วก็
กำลังแรงกำลังแรง ยัง เมื่อเช้าที่ไหนหลายวันก่อน
อ๋อโอ้โหพระเยอะจำไม่ได้ลงเยอะเกินพระมากคือทำเป็นเทปเทปเทปนึกไม่ออกนะก็อย่างที่ว่าเออเรามีทุกรูปแบบนะพระที่นี่เรามีก่อนนะไม่ใช่ว่าใครทำเทปแล้วมาทำตามไม่ใช่นะเรามีก่อนไม่ว่าจะเป็นแบบมวลสารเยอะเราก็มีมวลสารน้อยเราก็มี
<laughs> ครับผม อ่า ครับ อ่า อ่า
ดำแดงเขียวฟ้าชมพูเหลืองออกอะไรมีหมด
นี่อย่างกับไกเซอร์
ไกเธอ
ผมมีก่อน
ละ อ่านี่นะยังไม่มีใครลงนะยังไม่มีใครลงยังพี่เทพไปถ่ายทำยังไม่เจอนะเจอแต่น้อยใช่ไหมอ่าเจอผมใหญ่กว่า
อ่า อ่า อ่า
ยังไม่มีแน่นอนอ่าพี่เทพยืนยันนะว่า
อ่า ยืนยันมีอย่างมีก็
ไม่มีที่นี่ที่แรกนะ
อ่า
อ่าผมอ่านี่อันนี้พี่เทพ confirm แล้วนะ
<laughs> ผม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 ถามว่ามันจะมีคนซื้อเหรอ
โอ้โหไม่ต้องมากคนซื้อเลยคนทำเก้งทำไม่ได้เลยงงทำยังไงวะเนี่ย
อ่า
คือความคิดมันจะมาเลยเฮ้ยโอ้โหเนื้อมันขนาดนี้เลยสมเด็จไกเซอร์แล้วสมเด็จขนาดนี้แล้วองค์เล็กจะขนาดไหน
อ่า อ่า
นี่ไงสิ่งที่มันจะต้องตอบโจทย์เวลาดูพระศึกษาพระต้องต่อพระต่อพระ
เอ๊ะ นอกจากพิมพ์ไกเซอร์แล้วมีอะไรใหญ่ๆไหม
อ่ามีอีกนะ
เฮ้ย
มีอีกนะอ่าผมไม่ได้เอามาไอ้ไอ้มี
เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังมาโชว์เดี๋ยววันหลังมาโชว์
ไอ้มีมานี่เลยหยิบเลย
อะไร
พิมพ์อ่าอ่าเกเกขอเป็นพิมพ์อ่าพระประธาน
องค์ใหญ่นะ
มีจริง ผมมีจริง
เอ้ยเดี๋ยววันหลังพี่เรียกให้หน่อยผมเก็บไว้แฟนออกรายการ
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่เรามีพิมพ์ไกเซอร์คือเขาจองแล้วนะ
โชว์แข่งโชว์ เฮ้ย
เฮียเขาจองไปแล้วแต่อ่าเขาแยกเอามาโชว์นะ
อ้าว ขอแยกมาโชว์
อ่าเขาแยกมาโชว์
ขายไปแล้ว
คือจองแล้ว
จอง
อ่าจองแล้วจองแล้ว
อ่า
อ่านี่นี่อ่าอ่า
โอ้ยพี่น่าจะใส่แหวะมีกี่องค์
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวไอ
เอามาโชว์หน่อยดิ
อ่ามีสององค์
มีสององค์อยู่
อ่ามีสององค์จองแล้วจองแล้ว
จองแล้วเนี่ย
อ่าจองแล้ว
อ่าปุ๊บไอ้หยิบมาหยิบมาให้ดูหน่อย
อ่าองค์นี้พอองค์นี้พออืม
อ่า เฮ้ยระวังแตก
จองแล้ว
จองแล้วพี่ใหญ่โชว์หน่อยเนี่ยอยู่ตรงนี่
<laughs> อ่า
เฮ้ยมันมันมันถ้ามีคนตีเก๊พี่ว่าไง
โอ้โหเนื้ออย่างนี้นะมีเอากรุงเทพยังไม่มีเลย
คือถ้ามีอย่างนี้เนี่ยหามาขายเลย
นะดูเนื้อดูเนื้อก่อนครับ
อ่า
เอาให้ได้อย่างนี้นะไม่ใช่ขาวนวลๆแปลกๆนะไอ้นั้นผมรู้นะไอ้ภาคกรุงเทพไม่ต้องมาหลอกผมอ่าหลอกผมไม่ได้นะเพราะเราจะต้องดูเนื้อเป็นเกณฑ์
อ่ะอ่ะ อ่า อ่า
นะดูเนื้อไอ้พิมพ์ผมไม่ดูหรอกพิมพ์เบลออย่างเงี้ยนะดูเนื้ออย่างเดียว
อ่า ดูง่ายเลย
นะเนี่ยอย่างเงี้ย
พิมพ์พิมพ์ใหญ่ๆนี่ดูตำหนิตำหนกง่ายเลย
อ่าโอ้โหดูง่ายแล้วดูอ่าดู
ไม่ต้องใส่ไม่ต้องจับกล้องเลย
พระนี่หน้าหลังมันต้องเหมือนกันอย่างที่บอกอะไรนะ
อ่าอ่า
เนื้อ นะเราจะเอาเนื้อเป็นเกณฑ์ไง
อ่า
อ่า อันนี้อันนี้อ่ามีเจ้าของแล้วนะก็คนที่มาที่หลังก็เสียใจด้วย
เสียใจด้วยไกเซอร์ยังพอมีหรือหมดแล้ว
อ่า อ่าไกเซอร์ก็ไม่รู้ว่าจะเอาหมดหรือเปล่าแต่เทปนี้ออกไปคงจะมันแน่
อ่า ไอ้พี่ใหญ่อย่างนี้มีมีแค่สององค์
อ่าอันนี้มีสององค์
สององค์
มีสององค์
ถ้าใครมีเหมือนแบบนี้นะพี่พี่ใหญ่รับซื้อ
อ่าก็จะ
ราคาพอประมาณหน่อยนะอย่าอย่าตีเยอะ
อ่า เออ
ถ้าคุณไปถ้าคุณตีเก๊คุณต้องขายในราคาเก๊
อ่า ไม่งั้นก็ให้เขาเก็บไปเลยถ้าตีแพงอะ
อ่า
เอาไว้นั่นแหละ อ่าถ้าขายผมได้ตังค์นะ
ถ้าขายได้ตังค์
อ่าแต่ถ้าเก็บไว้ไม่ได้ตังค์หรอกอ่าเนี่ยก็หลักการก็คือมีเจ้าของแล้วเสียใจด้วย
อ่า เอ้ยพระพระพี่ใหญ่ ถ้าคนเอาพระมาฝากขายองค์สององค์ใหญ่ไม่รับฝาก
อ่า
แต่ถ้าขายพระเป็นองค์เป็นตุ่มเป็นหีบเป็นหมื่นหมื่นองค์จะรีบไปเลย
รับแน่นอนอ่าเพราะจะไปดูก่อนนะไปดูก่อน
เออ
แล้วก็ไปหาประวัติศาสตร์ที่มาที่ไปของเขาว่าเฮ้ยพระของมันเป็นไปได้ไหมเป็นพระแท้
เออ เออเออ
อ่าถ้าแท้
ซื้อเป็นองค์มีเป็นองค์ก็ซื้อ
โอ้โห จะซื้อมาตั้งไว้ที่นี่แหละยังไงก็มันเข้าประตูบ้านผมได้แน่นอน
เฮ้ยถ้าถ้า ถ้าถ้าถ้าใครมีพระเป็นองค์เนี่ยติดต่อพี่ใหญ่มานะครับเดี๋ยวจะไปดู
อ่าไปดูครับไปดูทุกที่นะครับมายกเว้นสามอ่าจังหวัดไทยไม่ไปนะครับ
ไปดู <laughs> กลัวตายเหมือนกัน
เออเพราะวันนั้นไปทิ้งแล้ว
อ่า
ก็แหมก็เสียวๆนะเขาบอกว่ากลางคืนเขาห้ามออกไปไหนไงเราไม่รู้ก็ไป
อ่า เออ เออ
อ่าคือเออคือมันว่าหกโมงต้องปิดประตูบ้าน
ออกไปไหนไม่ได้เลย เออ
อยู่โรงแรมก็ต้องปิด
เออ
อ่ารถก่อนจะออกต้องก้มดูอีกโอ้ขนาดนั้นเลย
เออ โอ้โหชีวิตนี้ไม่ไม่ work เลย
คือไปลองมาแล้วไปลองมาแล้ว
ครับ ถ้าใครมีพระเป็นองค์
มาติดต่อมาเดี๋ยวไปดูครับ
ติดติดต่อถ้ามีหลวงพ่อเงิน
ติดต่อมาเดี๋ยวไปดูอีกถ้ามาไม่ได้
เดี๋ยว อาไม่ได้เนี่ยให้มันมีสักยี่สิบสามสิบช่อนะ
เออจะ
ถ้าช่อสองช่อนี่ช่วยขับมาแต่ถ้ามียี่สิบสามสิบช่อ
โอ้โหมันไม่คุ้มค่าน้ำมันไปไงอ่าไปแล้วมันต้องได้เยอะๆอะไรเงี้ยแล้วอย่างก็เราก็บอกแล้วว่าเฮ้ยของหายากเราชอบ
อ่า อ่า พี่พี่ใหญ่ทำไมกล้าซื้อพระพระทีละเป็นเป็นโอ่ง
ที่เราซื้อที่เราซื้อเนี่ย เราเห็นว่ามันแท้นะครับไม่ได้แท้ด้วย
อ่า
สองตาสามตาอะไรเงี้ยแท้ตาเรานี่แหละจบ
อ่า อ่า
ไม่มีปัญหาด้วยไม่ต้องประกันให้ผมว่าเป็นพระแท้อะไรหรือไม่แท้ไม่ต้องประกันผม
อ่า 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 อ่า
ผมซื้อเอง
อ่าถ้า
ถ้าใช่ผมซื้อ
อ่าไม่ต้องมากันไม่คืนเงิน
นะ แล้วก็เอามายัดให้ขายเพื่อให้ผมซื้อผมก็ไม่ซื้อ
อ่า อ่า
ผมก็ไม่ได้ซื้อทำอะไร
อ่า
นะเพราะที่บ้านก็เยอะแยะเลย
อ่า
นะชั้นต่ำกว่าพระเยอะนะ
อ่า
อ่าแล้วก็ชั้นเฉพาะชั้นนี้ก็พระเท่าไหร่แล้วใช่ไหมเราก็บอกว่าการที่เราจะรับซื้ออะไรเข้ามาเนี่ยเราขอตรวจสอบก่อน
อ่า อ่า
ไม่ใช่ว่าเฮ้ยมีเงินแล้วจะซื้อซื้อไม่ใช่นะผมให้มีร้อยล้านก็ไม่เหลือครับ
อ่า อ่า
นี่แหละคือหลักการ
ก็ก็ ก็อย่าเอาพระมาฝากขายองค์สององค์นะครับจะรับรับซื้อเป็นองค์
อ่าเพราะจะ เยอะเอา น้อยน้อยไม่เอาเพราะว่ามันมัน
เยอะเอา น้อยไม่เอาซื้อเสียไป
บางคนส่งรูปมาเอ้ยสิบรูปสิบห้ารูปส่งมาบอกเอ้ยแท้นะเดี๋ยวให้เปอร์เซ็นต์นู่นนะเออท่านไม่ต้องมาคุยเรื่องเปอร์เซ็นต์หรอกคนซื้ออยู่ไหน
อ่า
อ่าเอาตรงนี้ดีกว่าคนซื้ออยู่ไหน
อ่า อ่า
คือถ้ามีคนซื้อเนี่ยผมไม่กลัว
อ่า
ถ้าผมมีกำไรไม่ต้องมากเอ้ย ดูแล้วไอ้พระมึงไปได้
อ่า
เดี๋ยวจะติดต่อให้แต่ถ้าดูแล้วมันไม่
อ่า
work เฮ้ยไม่ไม่ดีนะเราก็จะบอกเขาก่อน
อ่า อ่า
เพื่อเราไม่เอาใจเขาเราคือจะไปให้เราแบบยอนู่นนั่นโอ้พระแท้นู่นเราไม่ยอนะแท้คือแท้เก๊คือเก๊ใช่คือใช่เอาคือเอาไม่เอาคือไม่เอา
อ่า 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 อ่า
อย่างนี้มันจบง่ายกว่าทะเลาะกันเลยนะ
ครับ ครับ
บางคนบอกเอ้ยผมให้เปอร์เซ็นต์ผมไม่ได้สนใจเปอร์เซ็นต์ผมสนใจว่าไอ้คนซื้ออยู่ไหน
อ่า อ่า
นะแล้วปิดประเทศแบบเนี้ยคนซื้ออยู่ไหน
อ่า
แล้วอย่างฐานเราส่วนใหญ่เป็นนอก คนไทยมีส่วนน้อยนะครับที่ซื้อกันแบบสนุกสนุกขำๆเนี่ยมันมีไอ้หมื่นสองหมื่นแสนครึ่งแสนมันมีอยู่แล้วมีทุกวันแต่ด้วยว่าเราอยากได้ฐานใหญ่เพราะว่าหนึ่งบางคนบอกเฮ้ยทำไมต้องถ่ายพวกคนจีนอ้าวคนจีนมีตังไงอ่ะมึงมึงอ่ะมึงมึงมานั่งสวดกันนู่นนี่นั่นมึงถึงไม่ได้ของดีกันไง
อ่า อ่า อ๋อเออ
ใช่ไหม คนจีนเขาไม่พูดหรอกเออแยกแยกแป๊บเดียวแล้วก็
จบไป
จ่ายตังค์
อ่า
โหถ้าว่าถ้าทางนู้นอ่ะไม่ปิดประเทศก่อนผมได้เยอะ
อ่า
อ่ะผมขายได้แน่แล้วขายได้จริง
ครับ
โอ้โหผมก็บอกว่าเสียดายโอ้โหก็แบบพอปิดประเทศแต่เร็วๆนี้ก็เห็นว่าได้ข่าวว่าต่อพรกฉุกเฉินหนึ่งเดือนเดี๋ยวแหมรอดูก่อน
ไม่เป็นไร
ผมรอได้นะโอ้ผมรอมาตั้งหลายเดือนผมยังรอได้เลยรออีกเดือนไปเลยไป
อ่า เออ เออ
ใช่ไหมถ้าเม็ดเงินมันมา
ครับ
อ่าช่วงนี้ก็เหมือนว่าเราก็โปรโมทศึกษาสะสมเผยแพร่แล้วก็ทำหน้าที่ของเราไป
อ่า ไอ้ที่มาทำให้ดูเนี่ยไม่ได้คุณไม่ต้องเชื่อ
ใช่ครับเพราะว่าหนึ่งอ่า
คุณไปเชื่อในองค์กรที่คุณเชื่อคนเชื่อก่อนอันดับต้น
ใช่มาถ้ามาที่เนี่ยมันก็จะคือจะดูได้หลากหลายนะครับก็ให้ดูศึกษาไปเรื่อยๆนะครับอย่าเพิ่งเช่านะครับถ้ามั่นใจก็เช่าหรือคุณชอบองค์กรใดองค์หนึ่งก็ก็ไปเช่าตรงนั้นนะครับแล้วเช่าแล้วก็ไม่ต้องมาโอดโคยหรือมาให้เราดูอีกทีแล้วไม่ดูให้บางทีบางทีเราก็เบื่อนะครับและประเภทที่ว่าถือใบ
อ่า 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 อ่า
cer บอกว่ารับมาจากที่นั่นแล้วแล้วมาให้เราดูเราก็ไม่ดูให้ก็ใบ cer มันออกมาแล้วจะดูอะไรต่อ
อืม
เราก็ไม่ได้ดูอะไรแล้วอ่ะ
คุณคุณเชื่อไปแล้วจ่ายเงินค่าเซอร์ไปแล้ว
อ่า ใช่
คุณต้องเชื่อเขา
ใช่
อ่า
นั่นคือหลักการนะว่าคุณเชื่อก็คุณตัดสินใจไปแล้วเราก็ตัดสินใจต่อไม่ได้แล้วนะเพราะหนึ่งคุณวางไปแล้ว
อ่า อ่า อ่า
เราไม่ใช่บุคคลที่สามที่จะเข้าไป
ครับ
พูดง่ายภาษาบ้านเสือกเราไม่ขอเข้าไปเสือกดีกว่านะคุณซื้อขายตรงนั้นจบ
อ่า ครับ อ่า
ง่ายกว่าเราก็มาที่นี่ปุ๊บไม่มีใบครับ
ไม่มีใบ
นะ รู้แต่ว่าซื้อจากเราถ่ายรูป happy
อ่า
จบง่ายกว่า
เชื่อก็ซื้อไม่ต้องเชื่อจริงๆแล้วซื้อพระเนี่ยอย่า
อ่า
อย่าอย่าปักใจเชื่อเลยเสียทีเดียว
ใช่มันต้องแบบว่าช่างคิดช่างไอ้นู่นนี่ฮะคือต้องไว้หูไว้ตาอะไรก็แล้วแต่หรือไม่มั่นใจก็ไม่มีความรู้ก็หาผู้เชี่ยวชาญสักนิดนึงอ่า
คุณเอาผู้เชี่ยวชาญมาตัดสินใจซื้อได้เลย
อ่ามาดูมาเที่ยวมาชมกันก่อนมาว่าไม่จำเป็นต้องมาที่เราไปตรงไหนก็ได้
เออ
อาจจะไประยองที่อาจารย์เอก็ได้หรือจะไปที่ห้างบิ๊กซีโลตัสก็ได้แล้วแต่
อ่า ที่คุณเชื่อว่าเขามีพระแท้ขายอ่ะคุณไปเลย
อ่า นั่นแหละคือหลักการหนึ่งถ้าคุณเชื่อทางนั้นคุณไปเลยคุณไม่จำเป็นต้องมาหาเรานะเพราะว่าหนึ่งเราทดสอบให้หมดแล้ว
เออ เออ เออ
ไม่วิทยาศาสตร์แล้วผมเตรียมให้หมดแล้ว เราจะไม่ขอเข้าไปยุ่งตรงนั้นแล้ว
คือแล้วกรณีพระเก๊พระแท้เนี่ย คือมันตาใครตามันความคิดความใครคนใครคนมัน
ใช่ บางทีเราบอกเก๊เขาบอกแท้เลยยังมีเลย
เออ
งงไหมล่ะอ่ามีจะบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยผมไม่มั่นใจเฮ้ยมึงเก๊แน่นอนพูดอย่างเงี้ยอ่าคนจะช่างคิดตั้งเราบอกว่าแท้
เออ อ่า
อีกทีแท้
อ่า
เหมือนอ่าเฮียที่อยู่ น่าจะเป็นแถวแถวพระประแดงอ่ะ เขาถามผมนะพระคุณใหญ่แท้ไหมพูดเป็นคนจีนเลย
อ่า
ผมพูดเลยว่าแท้
อ่า
ถามอีกครับแท้ถามสามครั้งผมก็ยังแท้เหมือนเดิม
อ่า
งั้นสั่งอีก
อ่า
เออเขาต้องความมั่นใจไง
อ่า
แต่ว่าไม่รู้สิของตามัวแต่โทษตาโทษตาไม่ได้มันต้องโทษตัวเราก่อนนะตอนนี้เพราะตาไม่รู้เรื่องแล้วเราต้องรับต่อ
อ่า อ่า ครับ
แท้ไม่แท้ถ้าตาบอกแท้ผมก็แท้ถ้าตาไม่แท้ตาจะเก็บทำไม
เออ
แค่นั้นเอง
ถ้าตามถ้าตามองไว้แท้เก็บไหมเฮ้ยพี่ใหญ่ตั้งแต่มีคนเปิดตัวมีสมเด็จเป็นตุ่มสบายใจขึ้นไหม
ก็มั่นใจขึ้นเฮ้ยเอาว่าเฮ้ยมีพวกแล้วเว้ยมีพวกแล้ว
เออใจ แต่ไอ้ตาไม่ที มีพวกแล้ว
เนี่ยย้ำเลยมีพวกแน่นอน
มีพวกแน่นอนเออ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวว่างต้องไปเยือน
ลงว่างต้องไปเยือนคือใครมีสมเด็จเยอะๆนี่โหใช้ได้แล้วเว้ยเฮ้ย
อ่าใช่ไหม ของอ่าอย่างของหาดใหญ่เราก็ไปเยือนมาแล้วเอ้ยเขามีเยอะเราก็ไปมาแล้วแหมเป็นตุ่มจะไปไม่ได้ไม่รู้สิฮะ
อ๋อเออ เออ <laughs> ใครมีพระสมเด็จเยอะๆนี่บอกมาเลยนะครับไม่กล้าเปิดเดี๋ยวจะไปเปิดให้ดู
อ่าใช่เราก็เป็นช่วยกันเผยแพร่นะครับว่าคุณมีจริง
เออ เออ
เราจะได้เออให้คุณก็อาจจะเป็นผู้ที่เก็บมรดกรุ่นปู่รุ่นตารุ่นยายก็ว่ากันไป
เออซึ่ง
เป็นการเป็น
ซึ่งเขาจะพูดยัง
เพิ่มเพิ่มศักยภาพให้เขาว่าเอ้ยเขามีแท้เหมือนกัน
พระ เออเขามีแท้คือเขาเขาพูดได้ว่าเขาได้มาจากปู่ย่าตายายเราก็พูดได้แต่คนที่ไม่มีเนี่ยพูดขึ้นมาเนี่ย
ใช่ อ่า
นั่นแหละ <laughs> มันจะ
นั่นน่ะ
มัน
ก็ก็คิดเอาว่าไอคนที่พูดปากเปียกปากแฉะกินน้ำหมดเป็นกระลอนไม่เชื่อแต่เชื่อไอ้น้ำแก้วเดียวเนี่ยนะ
เออ เออ
โอ้โห
ทั้งทั้งที่เรามีเอ้ยพระมีเยอะจริงนี่มีเยอะงี้
ภาพก็ออกมาชัดเจนโอ้
เออ
ทุกอย่างมันเห็นหมดเลย
เออแต่ไม่เชื่อ
ไม่มีอะไรอ่าอย่างนี้โอ๊ยไม่เชื่อแอนตี้
เออแต่คนไอคนที่ไม่มีอะไร
อ่ะ อ้างเลยโอ้แม่งโรงงานแน่นอนนึกไอ้ห่าเฮ้ยโรงงานยังไงก็ดู
อ่าไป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 แอบถ่ายโรงงานมา
เพื่ออะไร เออเอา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 รูปรูปโรงงานมาดูดีกว่า
โรงงานของใหญ่ชินบัญชร เออ
มันอยู่ตรงไหนโรงงาน
โรงงานของใหญ่ชินบัญชรเอารูปมาดูนะ
เออ เออ
คุณได้แต่พูดแต่ปากปากนี่ใคร
มันต้องมาดูมาดูไม่เห็นกับตาแล้วมันจะจบเพราะคนที่มาที่นี่มากันทุกวันไม่ต่ำกว่ายี่สิบคนต่อวัน
เออ อ่า อ่าอ่า
ไม่ต่ำย้ำว่าไม่ต่ำ
ถ้าใครบอกว่าพี่ใหญ่มีโรงงาน ไปสะกดรอยถามมา
อ่า
ไปสะกดรอยถามว่า
รู้เนี่ยโรงงานมันตั้งอยู่ที่ไหนนะหรือไม่มั่นใจก็ลองไปตรวจไอในส่วนของพวกพาณิชย์เขาจะรู้เลยว่าเราไปจดทะเบียนเป็นโรงงานโกดังมันจะมีบอก
เออไปสะกด เออ เออ
ของเราไม่มี
เออ
ของเรานี่อยู่ที่นี่จดชัดเจนว่าที่นี่
เออ
ยื่นชัดเจนว่าที่นี่
เอ้ยพี่ใหญ่มันจะมีคนสะกดต่อถามเนี่ยใหญ่เอาพระมาจากไหนวะอะไร
เอ้ย ก็รออยู่นี่แหละผมรอมันมันมันต้องไปตะโกนหรอกวิ่งมาหานี่ก็เจอแล้วมาทุกวันเจอทุกวัน
อ่าอ่า อ่า
เปิดตั้งแต่เก้าโมงเย็นอ่าสี่โมงเย็นที่นี่เปิด
อ่า อ่า
เปิดทุกวัน
ครับ
นะยกเว้นอ่าถ้าใครจะมานัดแนะนิดนึงอ่าว่าอยู่ไม่อยู่เพราะว่าเดี๋ยวทีผมอาจจะไปหัวหินเพราะช่วงนี้จะมีทำธุรกิจที่หัวหินบ่อย
ขายโรงแรม
อ่าขายโรงแรมธุรกิจเล็กๆนะ
หลังละ โครงการละพันล้านกว่าๆนิดนิดหน่อยเอง
เอ่อ ระดับสี่ดาวห้าดาวอ่ะเล็กๆไม่ทำ
เออ อ่า
ไอ้ดาวสองดาวไม่ทำ
เพื่อขายได้ก็สบายเลย
เออมันต้องแบบสี่ดาวห้าดาวเนี่ยมันมา จะกำไรก็กำไรเต็มที่นะ
อ่า
ขาดทุนก็ไม่ได้อะไรเลยก็จบ
ครับสำหรับช่องของอ่าพี่ใหญ่ไม่รับขายพระ
อ่า
ไม่รับฝากขาย
ไม่รับฝาก
แต่ถ้ามีพระเป็นองค์จะไปซื้อ
ซื้อ
อ่าอยากจะรู้เหมือนกันซื้อพระเป็นองค์องค์นึงจะมีกี่องค์
เออผมก็อยากเห็นกันเห็นแต่องค์เขาแต่ไม่เห็นพระว่าเยอะเต็มเบา
อ่า เออ
องค์เล็กองค์ใหญ่ก็ไม่รู้
เออ
อ่าต้องไปดูต้องไปดู
เออ
นะครับ
สำหรับช่องผมใครจะมาฝากขายพระไม่ต้องนะครับ คือถ้าฝากทุกคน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 นี่ผมจะเอาไปเอาห้องที่ไหนไปเก็บเนี่ย
ใช่ แล้วซื้อไว้ก่อนยังมีเลยนะซื้อไว้ก่อนเลยแล้วค่อยออกอ่ะโอ้แนะนำเราอีก
<laughs> เออ <laughs> บ้า
ว่า โอ้โหเชื่อมาเลยนะมึงนี่กลยุทธ์เยอะจริงๆอาจารย์ขายได้แน่ๆเลยองค์สิบล้านอาจารย์ชื่อดังเขาวะนะ
ไอ้คนอายุขายพระเรา อะ
ผู้ดังตรงไหนวะ
เฮีย เออ
เออ
เฮ้ยมีคนฝากขายองค์ละสิบล้านด้วยเหรอ
มีโอ้เป็นร้อยล้านก็มี
เฮ้ย
จริงๆส่งรูปภาพไปดูบอกโอ้พระอะไรวะเนี่ย
องค์ร้อยล้าน กูขายหมดนี่ยังไม่ได้
ตายพระผมก้างปลายังสวยกว่าอีก
เออ
<laughs> ยังดูดีกว่าอีก
ครับสำหรับเซียนพระที่สวดนะครับคุณสวดไปตามสบายเพราะพระคุณแท้
อ่า อ่าก็จะ
พระผมก็แท้แต่พระพระ
อ่าแน่นอนผมพระคุณว่าคุณมั่นใจว่าคุณแท้ผมก็แท้
เออ
อ่าถ้าคุณตัวผมเก๊ผมก็ตัวคุณเก๊เหมือนกัน เอาให้สบายใจไปเลยไงอ่ะมาคุณมีปากคนเดียว
เออ เออ
อ่ะคุณกินข้าววันละคำหรือเปล่าล่ะ
เออ ครับ
อ่าหรือจานละคำหรือ อะไรก็ว่าไป
เออ
อ่าเราก็บอกแล้วว่าเราพูดไม่ได้ไอ้สิ่งที่ว่า
คือคือ
เราไปห้ามความคิดไม่ได้เลยจริงพวกนี้
พี่พี่ใหญ่ คนเล่นพระนี่มันเล่นกันคือมันพระองค์เดียวเนี่ยมันส่องยังไม่เหมือนกันเลยว่าสวยไม่เหมือนกัน
คือ ไม่เหมือน บางทีแบบดูนี่เออดูดีว่ะพอย้ายไปนู้น
อ่า โอ้
เฮ้ยมันมันว่าไม่ใช่ว่ะอ่ะมาแล้ว
อ่า สองคนขนาดสองคนซีกันเลยนะ
บางทีถามให้พระอะไรอ้าวไอ้ห่ามึงบอกเป็นผู้เชี่ยวชาญผู้เชี่ยวชาญห่าแล้วมึงถามกันเฮ้ยมึงเชี่ยวชาญมึงจะตอบได้ดิพระอะไรพระทั้งประเทศนะมึงจะจำคนเดียวได้เนี่ยมันเป็นส่วนน้อยที่จะจำได้
อ่า อ่า อ่า
อ่าเราก็ให้คิดให้ข้อคิดเขา
ครับ
อ่าว่าเฮ้ย คุณเวลาศึกษาพระคุณต้องศึกษาให้ถึงแก่นเลยเฮ้ยที่มาที่ไปเวลาจะได้เวลาถามจะได้ตอบได้
อ่า
แต่ถ้าถ้าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้แล้วมึงจะเผยแพร่ทำไมวะไม่รู้
อ้ำอย่าอย่าอ้ำอึ้งนะครับเวลานั้นอย่าอ้ำอึ้งอึ้ง
อืม อ่าเพราะเวลาทำเทปทุกครั้งผมจะสะใจผมจะตลอด
ทำไม
ผมจะใส่เต็มที่ผมไม่สนใจใครจะด่าผม
อ่า คือ
เพราะนี่คือตัวผม
คือคือ
ผมไปทำไงตัวผมก็ได้
คือคือคุณไม่ชอบพี่ใหญ่คือไม่ชอบอะไรเนี่ยพี่ใหญ่กล้าพูดได้เลยฮะ
อ่าเราก็บอกว่าไม่ชอบผมก็เปลี่ยนช่องหรือไปดูอย่างอื่นนี่ก็ทำได้ไม่มันไม่ซีเรียสเลยนะ
อ่า มันคือคือ
แล้วจะให้ผมไปพูดเพราะคักข่าค่ามันมันไม่ใช่
นี่นี่นี่อยู่อย่างนี้ปุ๊บ เขาไม่ได้เด้งคลิปพี่ใหญ่ขึ้นมาเลยเขาอาจจะเด้งคลิปคุณคุณมาเปิดดูเอง
ใช่ อ่า อ่าใช่จริงขนาดผมไปเปิดเพิ่มยังไปเจออ้าวเฮ้ย
อ่ะ
ไอ้ห่าเราเราไม่ติดตามไอ้คนนี้มันขึ้นมาได้ไงดูสักหน่อยสิอ่ะฮะนี่คือความเสียนิสัยของคน
เออ อ่า
สงสัยต้องกดเข้าไปดูเมื่อคุณสงสัยแล้วมันไม่ดีคุณก็ออกไปดิ
อ่า แค่แค่นั้น
มันมันมีเรื่องเยอะมากมายนะการ์ตูน
เออ โดเรมอนไดโนเสาร์ก็
เพลงโอ้โหมากมายเยอะมากมาย
อ่า
มันก็มีโอกาสขนาดลูกผมลูกผมเล่นโทรศัพท์นะกดเจอผมปุ๊บเฮ้ยเหมือนพ่อเลยอ่ามาแล้ว
อ่า มาดูหน่อยเลย
พอได้พักเดียวไปการ์ตูนต่อ มันมันเริ่มเบื่อแล้วเฮ้ยพ่อพูดพ่อพูดเยอะ
อ่า
ไปการ์ตูนไดโนเสาร์ต่อ
อ่าคนดูคน
มันก็เป็นเรื่องจริงนี่แค่เอาแค่คนในใกล้ตัวนะเราไม่ได้เอาคนนอกนอกตัวเราเลย
อ่า ก็คือคือชอบอันไหนก็ก็ศึกษานั้น
ใช่แล้วอย่างว่ามันมันเป็นแหล่งเรียนรู้เราเราเบิดเราทำออกมาเนี่ยเพื่อเผยแพร่
คือคือ เราต้องเล่นพระที่เราชอบ
ใช่ศึกษาให้ดีก่อนนะครับก่อนเช่าด้วยนะครับ
ดู ถ้าถ้า ถ้าไม่ชอบคุณก็ไปที่ชอบที่ชอบ
เปลี่ยนได้เลยนะครับ
ไม่ไม่ถ้าไม่ชอบก็ไปที่ชอบที่ชอบไปจะได้เลย
อ่า ไอ้ตรงไหนไม่ชอบก็จะไปไป
<laughs> ก็เหมือนกับร้านอาหารนะครับร้านไหนอร่อยเราก็ไปบ่อย
ใช่
แต่ถ้าร้านไหนบ่อยเราก็ไปร้านอื่นก็ง่ายแค่นี้เดียว
ใช่แต่ช่วงนี้ยอมรับเลยนะแหมถามกันเยอะจังเลยนะ
อ่ะ ว่า
รอเทปใหม่จากผม ผมไม่มีอำนาจในการปล่อยเทปนะครับ
<laughs> ทำเอ้ย คือคือจะพยายามทำคลิปพี่ใหญ่ คือ
คือเราจะมีเรื่องแบบสนุกสนานตลอดนะครับแล้วพระที่เราเอามาโชว์เนี่ยคือมันต้องเป็นพระที่หายากด้วยนะครับแล้วพระที่เอามาโชว์ต้องเป็นพระที่แบบว่าเฮ้ยกระแสดีด้วยแล้วไม่จำเป็นต้องให้เช่าหรืออะไรก็แต่เราไม่ได้ยึดตรงนั้น
อ่า อ่า ไอ้พี่ใหญ่ พูดดักไว้ก่อนเลย พระพี่ใหญ่ที่ยังไม่ออกมีเยอะ
อ่า
ไม่ได้ทำตามคลิปไม่ได้ทำตามกระแส
ผมบอกนะสิบสองเทปทุกครั้งทุกเดือนอาจจะมีแน่นอนนะ
อ่า อ่า
คือเรามีมีพระอยู่แล้วแล้วเดี๋ยววันเนี้ยอ่าพรุ่งนี้เราก็เตรียมแล้ว
อ่า อ่า
เราก็จะเตรียมว่าเอาพระอะไรมา
อ่าดันไปเปิดตรงกระแสกับ
อ่า ไม่รู้นะคือผมผมเตรียมไว้แล้วหนึ่งอาจจะเป็นพระอ่าสมเด็จหลังหนังนิ้วมือสมมติหรืออาจจะเป็นมีหลังคุดหลังแล้วแต่
อ่า อ่าอ่า อ่า
มันจะมีมาอีกเพราะว่าเรามีเตรียมการไว้แล้ว
นี่สมเด็จสี
อืม
สมเด็จฝังพงอภรนี่เดี๋ยวเราจะมาไลฟ์ก็
อ่า
มาจัดบอกว่ามีอะไรมีอะไรบ้างมีอยู่แล้วนะครับแต่ยังไม่ออกมีอยู่แล้ว
อ่านี่มีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวอันไหนที่เราออกเทปไปแล้วเนี่ยเราก็จะเอาขึ้นตู้แล้วเราก็จะเตรียมชุดต่อไปมาเสร็จแล้วออกเทปเสร็จเราก็จะเข้าตู้
อ่า อ่า เอ้ยสมเด็จดำมีมาเยอะมีอาตอนนี้สมเด็จดำมาพี่ใหญ่
แรงมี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 
มีคนถามมาถามเยอะไหม
อ่าของผมมีคนสั่งอ่ะ
อ่า
อ่ามีคนสั่ง
มีคนสั่งเหรอเฮ้ยใหญ่มีสมเด็จดำป่ะ
อ่าสั่งมาแล้วแล้วก็เอ่อเอ่อเมื่อกี้ก็มีสั่งอีกแบบหนึ่งแล้วก่อนหน้านี้ก็สั่งแล้ววันนั้นกุญแจตู้หาย
อด
ก็จะเปิดตู้มาแห้วครับกลับไปไม่เป็นไร
มาใหม่
เดี๋ยวว่าหน้าชดเชยใหม่
โอเค
อ่า
อย่างการนี้ไกเซอร์องค์ขนาดนี้มีคนสั่ง
มีครับ อันนี้ต้องเอาไปให้เขาแล้วก็
อ่า
หลายหลายหลายองค์นะที่มีสั่งมาแต่ด้วยด้วยพระมันด้วยพระมันมีน้อยนี่แหละ
ใคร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 มี ใครใครมีสมเด็จลักษณะนี้คุณเก็บไว้นะครับมันมีคุณค่าใครจะสวดคุณเนี่ยถ้าคุณมั่นใจคุณเก็บไว้
เออ ใช่ เราอยากจะให้เออไม่ใช่ว่าเฮ้ยเห็นอย่าเห็นกับเงินนะครับถ้าเห็นเงินนะท่านจะเสียของดีนะครับแล้วถ้าเกิดไปฟังเซียนสวดท่านก็เสียของดีโดยปริยาย
เออ ถ้าคุณเห็นแก่เงินน้อยคุณจะเสียของดี
อืมเพราะฉะนั้นยิ่งมีน้อยต้องรักษาไว้
ถ้า คุณต้องเห็นแก่เงินเห็นแก่เงินได้แต่ต้องเห็นแก่เงินมาก
อ่า อ่าต้องคิดดีๆถ้าขายไม่ได้รถได้บ้านก็จะไปขายมัน
เออ
เออเอาให้มันรู้ซอยไปเลยนะ
อ่า
ส่วนคนจะซื้อไม่ซื้อเราจะไปใส่ใจมากนะเพราะว่า
ถ้าเราใส่ใจถ้าเราง้อมันมากโดน
ถ้าของเราดีจริงยังไงก็ขายได้ครับ
ถ้าถ้างั้นเราโดนแน่นอน
อ่า ใช่บางทีถ้าไปฟังมากก็โยนทะเลโยนบ่อเต็ม เสียดายของอ่า
เออ
มันอยู่มาต้องนานมันยังไม่เป็นอะไรเลยนะเจอสวดหน่อยเดียวทำจะทิ้งน้ำ
เออ
มันน่ามันน่าเจ็บใจตรงเนี้ย
เออเขาจะบอกเสียงเก๊หน่อยอ่ะทิ้งก็เลย
ฟอเลยคนละฟอเลยโอ้ยหาพ่อเก็บไว้แม่เก็บไว้โอ้โหฟอเลย
เออ คุณเก็บไว้ก่อนนะครับคือคือสมเด็จทั้งหมดเนี่ยคุณเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเขาต้อง
อ่ายิ่งถ้าเป็นสภาพเต็มร้อยลักษณะนี้นะเก็บไว้เลยรักษาไว้นะครับเพราะว่าอย่าไปเห็นเงินว่าเฮ้ยเงินบางทีมันก็ซื้อไม่ได้ทุกอย่างนะ
เออ เออ
อ่าบางทีต้องเข้าใจตรงนี้
ครับ
ก็มันก็เหมือนสุขภาพแหละครับ
อ่า
ถ้าไม่ดูแลเงินก็ช่วยอะไรไม่ได้
น่าคมซะอีก อ่ะ ทั้งหมดเนี่ยไปดูในเฟซได้
อ่าเฟซผมก็คือใหญ่ชินบัญชรนะครับส่วนอีกสองเฟซสามเฟซแล้วก็คือก็คือการจะน่าใจดีนะครับทักทายพูดคุยเบอร์โทรมีชัดเจนนะครับอย่าพลาดไปโอนเงินให้กับมิจฉาชีพนะครับไม่มั่นใจโทรคุยกับผมก่อนนะครับโทรว่า
พี่ใหญ่
confirm ว่าผมใหญ่ตัวจริงแน่นอน
เออ
แล้วค่อยโอนตังค์เพราะว่าผมยังไม่อยากได้ตังค์โดยที่ไม่เห็นตัวเลขนะส่วนใหญ่จะบอกว่าโอนแล้วแสนหนึ่ง
อ่า อ่า อ่า
แต่ข้อความไม่มาที่ผมนะครับ
อ่า
ไปที่อื่น
อ่า
อันนี้ไปตามกันเองนะครับ
ไม่ไม่รับผิดชอบ
ไม่รับผิดชอบให้นะครับเพราะว่าเราไม่มีนโยบายขายพระทางออนไลน์หรือกลุ่มก้อนนะครับไม่มีนะครับ
ใครใครส่งพระมาทางไลน์หรือมาทางนี้แหละ คืออกส่งมาองค์สององค์นี่ไม่ดู
ไม่ดูครับผมเสียเวลาครับ
ถ้าส่งมาเอ้ยใหญ่
โอ้โหเยอะครับโอ้
ผมมีพระองค์นึงสององค์นี้รีบเลย
แหมอยากไปดู ไปดูเลยโหถ้าใช่ดิกวาดเรียบเลยอ่าแล้วก็มาโชว์กัน
เออ
อ่าอ่าล่าสุดนี่เราก็ได้พระกูมาแต่ด้วยว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกน้ำขังเต็มเลยเลยอดไลฟ์ต่อเลย
ทำไม
โอ้โหต้องไปตากแดดยุ่งหมดเลย
ชู
โอ้เยอะมากเลยนะเป็นพันนะ
อ่า อ่า
ได้มาพันองค์
ได้พระพันองค์
โอ้เสียดาย
เออถ้าคุณมีพระกุพระอะไรเป็นพันองค์เนี่ยโทรมาคุยได้
อ่าเนี่ยโอ้โหเมื่อคืนฝนตกเอาไว้ข้างหลัง
อ่า อ่า
ก็กะว่าเดี๋ยวจะแบกเข้ามา
อ่า
ขึ้นนอนเสร็จน้ำเต็มเลย
อ่า
เสียดาย
อ่าถ้าคุณมีพระเป็นหมื่นองค์นะครับค่อยมาจะรับซื้อจะไปไปดูจะรีบขับรถไปดูเลย
อ่าโอ้โห โอ้โหบอกจากที่ไหน
แต่ถ้าองค์สององค์เป็นองค์เป็นสิบล้านร้อยล้านไม่ไปเสียเวลา
อืมใช่เอาเวลาทำอื่นดีกว่า
เออ
นั่งดูพระนั่งตากแอร์ดีกว่า
เออ ไอ้นี่ประกาศไปสามสี่เดือนแล้วยังไม่มีขยายโอกาสขยายโอกาสให้คนมาซื้ออ่าขยายโอกาส
ไม่มีครับไม่มีไม่มีครับ อ่าอ่าถ้าผู้สนใจนะครับหลังจากที่ว่าเรารับซื้อก็ไม่มีใครมาขายอ่าเดี๋ยวจะขายบ้างแล้วคราวนี้
อ่า อ่า
อ่ะใครอยากได้เดี๋ยวผมจัดให้
อ่า
อ่าแล้วก็เดี๋ยวก็มีมีฝากงานหนึ่งอ่าน้องๆช่วยหยิบไอ้นี้ให้หน่อยด้วย อ่าที่อยู่ในกล่องสมเด็จอ่า
อะไร
ถามมาเยอะก็เลยจัดเลย
อะไร
องค์ครู อ่าสมเด็จองค์ครูที่ผมแฟน
อ่า
อ่าก็ทักกันมาด้านหลังด้านหลังด้านหลังน้องอันนี้ที่ตู้ที่ตู้
แล้วพี่ใหญ่ทำองค์องค์ใหญ่พิมพ์ชินบัญชรไหมพี่ได้มีชื่อบ้างอ่ะ
ไม่
สมเด็จพิมพ์ใหญ่ชินบัญชร
ไม่เดี๋ยวเขาจะหาไปลอกเลียนแบบไอ้
เอ้าคนอื่น
ไอ้เกเกนั่นนี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
คนคนเอ็นคนคนอื่นก็ยังตั้งชื่อชื่อพิมพ์ตัวเองได้
ที่อยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมนี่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 กล่องแดงกล่องแดง
อ่า
อ่าใช่ป่ะไม่รู้ไม่ได้ดูอ่ะอืมอืมอ่านี่ถามมาเยอะ
อ่า ถามมาเยอะว่าไง
อ่า อ่าแล้วก็เอาในใน ลิ้นชักซองสีแดง
อ่า
อ่านี่เขาบอกว่าให้เราเปิดเราก็จะเปิดนะอันนี้อันนี้เขาต้องการไงเราก็เลยจัดทั้งหน่อย
อ่า อ่า
นะ
องค์อะไร
อ่าห้าหมื่น
ห้าหมื่น
ตอนนี้นะ
อ่า
ให้แค่นี้ด้วย
อ่า
ไม่ให้เยอะ
มีแค่นี้
ตอนแรกว่าจะเอาร้อยองค์
อ่า
โดนจองไปแล้ว
อ่า
นะ ของจริงนะครับเดี๋ยวจะให้ดูข้างในเลยนะครับอ่า
อ่า อ่า
อ่าอันนี้ดีกว่ามองมองเข้าท่าดิอ่าปุ๊บนี่คือคือคาบเดิมๆเลยนะ
อ่า
นี่คาบเดิมๆอ่าลิ้นชักนู้นอ่ะสีแดงซองสีแดงซองทอง
นี่เอามาใส่กล่องเพื่อให้เก็บง่าย
อืมอ่านี่คือเราเตรียมไว้นะครับนี่เราเตรียมไว้นะครับแล้วก็
อ่า
อันนี้อันนี้จองแล้วแสนหนึ่ง
อะไร
อ่านี่จองแล้วเสียดายมีองค์เดียวในโลกหรือเปล่าไม่รู้
ทำไม อ่า
อ่าองค์เดียวในโลกนี่เรียบร้อยหนึ่งแสน
อ่า เฮ้อ
ใส่กรอบฟุกอย่างดีเลย
อ่ะพี่เขาบอกต้องใส่กรอบทองคำ
อ่าตอนทองก็ประมาณแสนกับหนึ่งหมื่น
เออ
อ่าสี่บาท
เออ
อ่าผมเช็คแล้ว
ถ้าใส่กรอบ
เขาบอกเขาบอกว่า
แพงกว่าไป
ฟุกก็ได้เอาแหม่อะไรเงี้ยนะเนี่ยนี่คือนี่องค์นี้มีเจ้าของอันนี้ถือว่าสวยนะถือว่าสวยมาก
เออ อ่า ข้างหลังหน่อยดูข้างหลังหน่อยมืดข้างหลังปิด
อ่าปิด อ่าอันนี้ถ้าเป็นอันนี้ก็ อันนี้จะเป็นเดิมๆนะครับเดิมๆก็ทักเข้ามาเราก็เลยจัดให้หน่อย
เฮ้ยพี่ใหญ่ ไลฟ์ขายผ้านี้ไม่มีคนด่าหรอ
เฮ้ยไม่เป็นเรื่องปกติผมว่าเขาขายกันทั้งประเทศพี่ <laughs> นะนี่คือสภาพเดิม
เขาออกออกคลิปออกอะไรเขาขายผ้ากันเป็นเรื่องธรรมดา
นะ อ่าสภาพเดิมนะครับ
พี่พอพอพี่ใหญ่ทำแม่งคนแม่งบอกว่าใหญ่แม่งไลฟ์ทำ ยูทูบ ขายผ้าคือเขาขายกันเป็นปกติอยู่แล้วขายพระ
อ่า ไอเรานี่จะซื้อจะขายจะเผยแพร่เรามีครบวงจรนะครับเราไม่ได้เน้นไอ้เท่าไหร่นะครับนี่ครับก็นี่ก็
อ่า
จากร้อยองค์เหลือแค่นี้
อ่า
ก็ห้าหมื่นถือว่าถูกนะ
อ่า
ปกติว่าจะเอาแสนเอ่อด้วยเอ่อดูกำลังซื้อ
อ่า อ่า
เราก็เลยลดลงไป
อ่าคืนได้ไหม
ไม่ขึ้น
คืนได้ไหม
เอาคืนได้
เฮ้ย
เอาผมไม่สบายใจเลยไงเอาบอกพระไม่ถึงแต่เอาไอ้คนเช็คมาด้วย
อ่า อ่า
อ่ะจะได้รู้ว่าเอ้ยพระเราเป็นยังไง
อ่า
ของเรานี่เข้ากล้องเช็คดูเลยมวลสารเนื้อหาอะไรมีหมด
ครับ ไม่พอใจก็หยอดหยอดหยอดน้ำยาอีก
อ่า อ่าที่นี่เราครบวงจร
หยอดน้ำยาไม่พออีก
เราเช็คให้ก่อนส่งมอบทุกครั้ง
อ่ะ หยอดน้ำยาหยอดน้ำยาไม่พอใจจับพลัง
นะ อ่ามีหมด
อ่า
จับขึ้นหมดเลยแค่แค่จับขนลูกกระโปรงก็จะกระจี้แล้วนะนี่นี่คือศักยภาพของเรา
เฮ้ยพี่ใหญ่คลิปนี้แค่นี้ดีกว่าจบแล้วผมจะกลับแล้ว
อ่ะ
สวัสดีครับ